คนที่มีวังชีวิตยุบลงไปเนี่ยก็จะต้องปรับเปลี่ยนว่าเราเนี่ยจะต้อง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ปันอีกแล้วนะคะ เห็นหน้าอาจารย์ปันวันนี้นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของโหงวเฮ้งนะคะ หลังจากที่มีคนได้ดูคลิปอาจารย์ไป พูดถึงตำแหน่งอิ่งตึงนะคะ หรือว่าตำแหน่งตรงกลางระหว่างคิ้ววังชีวิตตรงนี้นะคะ ว่าถ้าตำแหน่งนี้ดี ตำแหน่งนี้สวยแล้วเนี่ย ชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะประสบพบเจอแต่เรื่องดีๆ หรือแม้ว่าจะเจอเรื่องที่มีปัญหาอุปสรรค ก็จะสามารถมีแรงพลังนะคะ แล้วก็สามารถผ่านปัญหาต่างๆไปได้นะคะ แล้วก็มีมุมมองชีวิตที่ดีด้วย ทีนี้คำถามนี้ค่ะ ที่บอกว่า แล้วถ้าตำแหน่งนั้นไม่ดีล่ะ ตำแหน่งนั้นมันบุ๋มลงไปแล้วจะต้องแก้ยังไงนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาตอบคำถามนี้กันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังคำตอบนะคะ รบกวนนะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์นิดนึงนะคะ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อๆไปเนาะ เอาล่ะ คราวนี้มาตอบคำถามกันเลยนะคะสำหรับตำแหน่งอิ่งตึงหรือว่าตำแหน่งวังชีวิตเนี่ยอาจารย์พูดหลายคลิปมากๆว่าควรที่จะมีลักษณะที่สวยนะคะ นั่นก็คือมีลักษณะอิ่มไม่นูนปูดนะคะ แล้วก็ไม่ยุบลงไป ไม่มีแผลเป็น ไม่มีรอยบาง หรือว่ารอยย่นในขณะที่ไม่ได้มีอาการแสดงสีหน้าใดๆเลยนะคะ ไม่มีแผลเป็นนะคะ มี มีความผ่องใสจะถือว่าดี ตำแหน่งนี้เป็นภาพรวมของชีวิตใครมีตำแหน่งนี้สวยนะคะ จะถือได้ว่าเวลามีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีนะคะ หรือว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ เขาจะสามารถมีแรงพลังที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ แล้วก็รวมถึงมีมุมมองชีวิตในการมองเรื่องต่างๆ ได้ แล้วก็มีรอยยิ้มให้กับเรื่องต่างๆได้ง่ายนะคะ ไม่ค่อยโกรธนะคะ ใครตำแหน่งตรงนี้สวยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะคะ มุมมองชีวิตค่อนข้างเปิดกว้าง แล้วก็ดี แล้วก็มักจะประสบโชคดีในด้านต่างๆมากมายแต่ทีนี้ถ้าเกิดตำแหน่งนี้เสีย ก็จะมีความเสียหายตามมาหลายเรื่องด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินชีวิต รวมไปถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว ทีนี้ถ้าตำแหน่งนี้ไม่สวยนะคะ หลายๆคนก็จะมองว่า อ้าว แล้วมันจะต้องแก้ยังไง แล้วมันจะต้องแก้ยังไง อาจารย์อยากให้มองแบบนี้ก่อน เราต้องมองแบบนี้ก่อนว่าตำแหน่งในเรื่องต่างๆนะคะ ในการอ่านโหงวเฮ้งเนี่ย โหงวเฮ้งที่ดีนะคะ ตามตำรา หรือว่าโหงวเฮ้งที่ดี แม้ว่าทางคนที่ไม่มีความรู้เรื่องโหงวเฮ้งเลย แล้วมองด้วยสายตา แล้วรู้สึกว่ามันดี อ่า นะคะ รู้สึกว่ามองแล้วมีพลัง มองแล้วสดใส มองแล้วรู้สึกแบบว่า เออ อยากคุยด้วย อยากติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆ แบบนี้ คือโหงวเฮ้งที่ดีเนี่ย มันเปิดทางเปิดออร่าให้กับชีวิต มันเหมือนกับให้เรานึกภาพแบบนี้ว่า เราจะเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ละคนมีจุดหมาย มีจุดเริ่มต้นและมีจุดหมาย จุดหมายก็คือปลายทางความสำเร็จหรือความต้องการของคนคนนั้น จุดเริ่มต้นของแต่ละคนเนี่ยทุกคนเกิดมาแล้วเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกัน เกิดมาในครอบครัวที่ต่างกัน ถ้าให้โจทย์ว่าเราจะต้องเดินทางจากจุดเริ่มต้นของเราไปถึงจุดหมายของเรา ใช้การเดินทาง ใช้การเดิน คนที่มีโหงวเฮ้งดีก็เหมือนกับคนที่มีร่างกายสมรรถนะที่ สูงใหญ่กำยำแข็งแรงมีศักยภาพในการที่จะเดินไปถึงจุดหมายได้อย่างง่ายๆสบายๆโดยไม่รู้สึกเหนื่อยให้นึกภาพตามนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เดินไปถึงจุดหมายยากก็แปลว่าคือเขาเนี่ยอาจจะมีร่างกายที่ไม่แข็งแรงตัวเล็กอาจจะต้องใช้เวลาในการเดินทางมากกว่าหรือพอเดินกว่าจะไปถึงเนี่ยโอ้โหจะรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินเหมือนกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรคะแปลว่าคนที่มีร่างกายที่ตัวเล็กกว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงก็จะต้องมีการเตรียมตัวมีการวางแผนการใช้ชีวิตหรือว่ามีการวางแผนการเดินทางว่าเราจะไปถึงจุดหมายได้อย่างไรคุณก็อาจจะต้องนี่เลยค่ะจะต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรงออกกำลังกายออกกำลังกายนะคะมีการวางแผนว่ากว่าจะไปถึงตรงนี้ต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เราจะเดินไหวไหมภายในหนึ่งวันหรือเราจะต้องมีระยะที่เราจะต้องพักก่อนแล้วก็เพื่อเก็บแรงนอนแล้วก็เดินต่อหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของการวางแผนเพราะฉะนั้นคนที่มีตำแหน่งนี้ค่ะอาจารย์เปรียบเทียบเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าจะบอกว่าถ้าคนที่ตำแหน่งโหงวเฮ้งใดๆก็ตามบนร่างกายเราเนี่ยไม่ได้จัดเป็นโหงวเฮ้งที่ดีหรือเอื้อประโยชน์ในด้านนั้นๆเราก็ต้องไปดูว่าเรามีศักยภาพด้านใดที่เราควรจะดึงพลังออกมาแล้วศักยภาพด้านที่มันไม่ค่อยดีหรือด้านที่มันลบเนี่ย เราก็ควรจะปรับเปลี่ยนแก้โดยที่ปรับเปลี่ยนจากข้างในปรับเปลี่ยนจากข้างในคนที่มีวังชีวิตยุบลงไปเนี่ยก็จะต้องปรับเปลี่ยนว่าเราเนี่ยจะต้องวางแผนการใช้ชีวิตมากขึ้นปรับ mindset ในเรื่องของมุมมองชีวิตมากขึ้นว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันมีทางออกของปัญหามันแก้ไขได้มองหาความสุขรอบๆตัวฝึกทีละนิดทีละนิดว่าความสุขรอบๆตัวเนี่ยมันมีง่ายมันมีได้ง่ายๆไม่ใช่จะต้องไปเปลี่ยนสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้คือคุณต้องเปลี่ยนจากข้างในของตัวเรานี่คือสิ่งแรกสิ่งที่สองเราจะต้องวางแผนการใช้ชีวิตในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเพื่อจะทำให้ปัญหานั้นนะคะหรือเรื่องต่างๆที่จะเข้ามาเนี่ยมันเกิดได้น้อยที่สุดหรือถ้ามันเกิดขึ้นมาเราไปปรับข้อแรกแล้วในเรื่องของมุมมองการใช้ชีวิตการแก้ปัญหามันก็จะทำให้เหตุการณ์ต่างๆนั้นไม่ได้แย่มากมายหรือว่ามีทางออกของปัญหานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นสรุปปรับ mindset ก่อนแล้วก็วางแผนการใช้ชีวิตให้มากขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีตำแหน่งนี้ที่ไม่ค่อยสวยสมบูรณ์นักนะคะในอีกคำถามหนึ่งที่จะต้องตามมาอย่างแน่นอนก็เลยว่าอาจารย์แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะไปศัลยกรรมได้ไหมเราจะไปโอ้ไปฉีดไปเติมไปแต่งไปตรงนี้ได้ไหมในอดีตไม่ได้มีเรื่องของการศัลยกรรมเข้ามาตำราในแบบ สองสาม พันปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้มีว่าเราจะต้องไปหาหมอศัลยกรรมไปผ่าตรงนั้นไปแต่งตรงนี้มันไม่มี มันไม่มี แต่ในปัจจุบันเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการไปทำอย่างนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ย ก็มีชีวิตที่ดีขึ้น มีโชคชะตาชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป แต่เราก็ต้องจะเข้าใจก่อนว่าที่เราไปทำเพราะอะไร ที่เราไปทำเพราะเราต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ที่เราไปทำเพราะเราต้องการจะ ปรับเปลี่ยนหรือแก้ปัญหาในเรื่องนั้นๆ ถ้าเกิดว่าเราทำสองอย่างควบคู่กัน อาจารย์คิดว่ามันก็ไม่เสียหายก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับคนที่อยากจะไปสายนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้ต่อต้านอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไปทำศัลยกรรมหรือไปเติมไปแต่งอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนนิสัยความคิดอะไรเลย อาจารย์คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย หรือพลังมันก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเปลี่ยนไป อ่าพอจะเข้าใจพอจะเก็ตนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราทำเราปรับข้างในก่อนถึงเราจะทำข้างนอกด้วย เราจะศัลยกรรมเติมแต่งอะไรก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมว่าพลังที่สำคัญนั้นมาจากข้างในความสำเร็จจะเกิดจากฟ้าคนดินต้องประสานกันเป็นหนึ่งเดียว จะต้องมีพลังที่ของการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนให้เปลี่ยนที่ข้างในก่อน ถ้าจะเปลี่ยนให้เปลี่ยนที่ข้างในก่อน แล้วถ้าจะไปทำข้างนอกร่วมด้วย ก็แล้วแต่เลยเพื่อความสบายใจนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่มีตำแหน่งวังชีวิตหรือโหงวเฮ้งด้านต่างๆ ที่ยังไม่ค่อยสวยสมบูรณ์นักนะคะ ก็สามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนจากข้างใน แล้วก็ให้มีพลังออกไปสู่ภายนอกนะคะ คลิปหน้าจะเป็นการตอบคำถามอะไร ใครมีคำถามอะไรก็ ถามทิ้งท้ายคลิปนั้นๆไว้ได้เลยนะคะ สามารถที่จะมาตอบให้ฟังในคลิปต่อๆไป วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ